สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม สองห้าหกแปด มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็น สอง ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ พี่น้องจ๋า งวดล่าสุดนะคะ งวดล่าสุด สองห้าสอง และ สองสอง พี่น้องจ๋า เน้นให้ สองสาม มา สองสอง หลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ ส่วนบนมา สองห้าสอง มาในชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋า สองห้าห้าสอง เนาะ ใครที่ได้กันไปในชุดกันนะคะ สองห้าห้าสอง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เน้นให้ สองสาม มา สองสอง พี่น้องจ๋า มาเลขเบิ้ลนี้ โอ้โห แอดไม่ค่อยติดเลขเบิ้ลให้นะ มาลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนเนาะ อ่า คลิปแรกลงให้แล้วเด้อ สี่ชุดวัดใจนะคะ ลองนำไปเปรียบเทียบกันดูเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ วันนี้ลงให้สองคลิปเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบชุดไหนตามชุดนั้นเด้อ ลองนำไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ อ่า มาลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ สิบหก นะคะ คลิปนี้จะเป็น สอง ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ เน้นให้ สามหก สามศูนย์ เก้าศูนย์ นะคะ ระวัง หก กับหัวเป็น เก้า ด้วยนะคะ ชุดรองนะคะ สี่เก้า สี่ห้า แปดห้า นะคะ หรือใครชอบในชุดกันก็ลองพิจารณาดูนะคะ ระวังด้วยนะ ระวัง หก กับหัวเป็น เก้า นะคะ วันนี้ขอให้เฮงปังๆนะคะ อ่า ลองนำไปเปรียบเทียบกันดูนะคะ พี่น้องจ๋า พรุ่งนี้ก็ผลออกแล้วเนาะ รอลุ้นกันนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า